ใครคิดว่าไม่มีไขมันเลยจะดีเสมอไป คุณอาจจะคิดผิดนะ เพราะบางคนผอมจัดจนร่างกายไม่มีที่เก็บไขมัน เลยเอาไขมันไปซ่อนไว้ที่ตับ กล้ามเนื้อที่ตับอ่อน ซึ่งมันอันตรายยิ่งกว่าอีกนะคะ ฟังให้จบนะคะ เนื้อหาวันนี้ได้มาจาก Why We Get Sick ของดรเบนจามิน บิกแมนค่ะ ภาวะนี้คือภาวะที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเซลล์ไขมันได้ ฟังดูเหมือนดีใช่ไหม แต่จริงๆไม่เลยค่ะ ร่างกายยังต้องเก็บไขมันอยู่ดี ถ้าไม่มีที่เก็บไขมันใต้ผิวหนังอะค่ะ ร่างกายไขมันจะไปสะสมตรงไหน จะไปสะสมที่ที่ไม่ควรมีไขมัน เช่น ตับ กล้ามเนื้อ ตับอ่อน ผลคือเกิดไขมันพอกอวัยวะนะคะ ซึ่งทำให้เกิดดื้ออินซูลินอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเองว่ามีไขมัน สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่ามีไขมันหรือไม่มีนะคะ แต่ว่ามันเก็บไขมันถูกที่หรือเปล่า ใครอยากรู้ว่าไขมันตัวเองดีหรือร้ายนะคะ คอมเมนต์อยากรู้นะ เดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังค่ะ